สวัสดีครับ ขอพูดถึงศัพท์เฉพาะที่เราใช้เวลาอยู่ที่โรงพยาบาลครับ เช่นคำว่า patient P A T I E N T patient คำนี้มีความหมายว่าคนไข้หรือคนที่นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล เช่น How many patients are there in the ward? How many patients are there in the ward? ความหมายก็คือมีคนไข้กี่คนในห้องคนป่วย ซึ่งจากตัวอย่างนี้ผมใช้ศัพท์เฉพาะอีกคำหนึ่งนะครับ คือ ward W A R D ward ในความหมายว่าห้องคนไข้หรือห้องผู้ป่วยในโรงพยาบาล เช่น Your father is in ward 3 on the fifth floor. จะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ Your father is in ward 3 on the fifth floor. ความหมายก็คือคุณพ่อของคุณนอนอยู่ห้องที่ 3 บนชั้น 5 Your father is in ward 3 on the fifth floor. แสดงว่าคุณพ่อของคุณเป็น patient หรือผู้ป่วยในโรงพยาบาลแห่งนั้น ทีนี้เรามีศัพท์ใหม่ถึงสองคำที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะครับ คือ patient และ ward ใช่แล้ว patient กับ ward.